นอกจากในเรื่องของสัญญาที่ยังไม่มีความชัดเจนก็ยังมีข่าวลืออีกอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยกำลังปลูกต้นรักนะคะกับ CEO หนุ่มนะคะทายาทมหาเศรษฐีอย่างเฟเดริกอาร์โนอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมเฟเดริกอาร์โนคือใครล่ะเรามาทำความรู้จักกับเขากันดีกว่านะคะเฟเดริกอาร์โนคือลูกชายคนที่ 3 ของเบอร์นาร์ดอาร์โนค่ะคุณผู้ชมมหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยติดอันดับ 2 ของโลกนะคะเจ้าของอาณาจักร LVMH นะคะแบรนด์สินค้าแฟชั่นระดับ high-end ของประเทศฝรั่งเศสนะคะที่น่าจะเป็นที่คุ้นหูของหลายคนในไทยค่ะไม่ว่าจะเป็นหลุยส์วิตตองนะคะคริสเตียนดิออร์ทิฟฟานี่แอนด์โคแล้วก็ TAG Heuer นะคะซึ่งแบรนด์ดังเหล่านี้เนี่ยได้ถูกควบรวมกิจการกลายเป็นอาณาจักร LVMH นั่นเองนะคะเมื่อพูดถึงทายาทของเบอร์นาร์ดอาร์โนต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเขามีลูกทั้งหมด 5 คนนะคะคุณผู้ชมลูกสาวคนโตเนี่ยเดลฟีนอาร์โนเกิดกับภรรยาคนแรกนะคะดูแลคริสเตียนดิออร์นะคะลูกชายอีกคนนึงนะคะเป็นน้องของเดลฟีนก็คืออองตวนอาร์โนอันนี้เป็นบอร์ดบริหารของ LVMH นะคะลูกคนที่ 3 คืออเล็กซานเดอร์อาร์โนเกิดกับภรรยาคนที่2นะคะเฮเลนเมอร์ซิเออร์ค่ะอเล็กซานเดอร์เป็นรองประธานของทิฟฟานี่นะคะแล้วก็เฟเดริกนี่แหละค่ะเป็นคนที่4นะคะดูแล TAG Heuer แบรนด์นาฬิกาสุดหรูจากสวิสนะคะแล้วก็เข้ามารับตำแหน่ง CEO ตั้งแต่อายุ 25 ปีเท่านั้นเองแล้วก็ลูกคนสุดท้องเนี่ยเป็นลูกชายเหมือนกันนะคะนั่นคือจอห์นอาร์โนอันนี้ยังไม่ได้ดูแลธุรกิจไหนนะคะพูดถึงเฟเดริกเนี่ยเขาจบการศึกษาจาก École Polytechnique ค่ะคุณผู้ชมหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงของประเทศฝรั่งเศสนะคะด้วยปริญญาทางด้านคณิตศาสตร์ประยุกต์และวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์นะคะโดยก่อนที่จะมารับตำแหน่ง CEO ของ TAG Heuer เขาเคยฝึกงานที่ Facebook แล้วก็ McKinsey มาก่อนด้วยนะคะการสื่อสารเนี่ยเขาบอกว่าสามารถสื่อสารได้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสได้อย่างคล่องแคล่วก็แน่นอนละค่ะเขาเป็นคนฝรั่งเศสนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ยังพูดภาษาอิตาเลียนแล้วก็เยอรมันได้นิดหน่อยด้วยนะคะถามว่าเฟเดริกได้รับ CEO ตำแหน่งนี้จู่ๆมารับเลยหรือเปล่าอันนี้เขาบอกว่าไม่ใช่นะคะเขามารับตำแหน่งชั่วคราวในฐานะของหัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีการเชื่อมต่อของ TAG Heuer ก่อนนะคะแล้วก็มีพี่เลี้ยงเป็นอดีต CEO ของที่นี่นะคะแล้วก็คอยกำกับแล้วก็ดูแลทำให้เขาเนี่ยได้มารับตำแหน่ง CEO นะคะแล้วก็ข่าวลือของเฟเดริกของกับน้องลิซ่าเนี่ยมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นข้อสังเกตค่ะของคุณผู้ชมจากปาปารัสซี่ตามงานต่างๆเขาบอกว่าเวลาออกอีเวนต์เกี่ยวกับแบรนด์ต่างๆเนี่ยน้องลิซ่าเขามาจะนั่งข้างเฟเดริกเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็น้องลิซ่านั่งตรงไหนเฟเดริกก็จะนั่งตรงนั้นนะคะนอกจากนี้เนี่ยงานของโคเชล่า 2023 ที่แบล็คพิงค์ไปขึ้นเวทีเนี่ยเขาก็บอกว่าเห็นเฟเดริกไปให้กำลังใจด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ ยังมีคนพบเห็นน้องลิซ่าไปทานอาหารกับเฟเดริกแล้วก็เพื่อนๆที่ฝรั่งเศสด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ได้มีการออกมายืนยันนะคะคุณผู้ชมอันนี้ยังเป็นแค่ข่าวลือก่อนนะคะ ยังไม่ได้มีการยืนยันอะไรออกมานะคะเอาเป็นว่ายังไงเนี่ยเราก็รอติดตามกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ว่าสรุปแล้วน้องลิซ่าจะต่อสัญญากับ YG ไหมหรือว่าความสัมพันธ์กับหนุ่มเฟเดริกจะเป็นอย่างไรนะคะ